กฎของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สิบ ข้อ กฎข้อที่หนึ่ง ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ เช่นเมื่อเจอเงินหล่นให้นำเงินไปคืนเจ้าของ กฎข้อที่สอง ลูกเสือมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมีความซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ เช่นการเข้าแถวเคารพธงชาติ ไหว้พระ และเคารพพระมหากษัตริย์ กฎข้อที่สาม ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น เช่นช่วยล้างจานพ่อแม่เพื่อบรรเทาภาระงาน กฎข้อที่สี่ ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคนและเป็นมิตรกับลูกเสืออื่นทั่วโลกเมื่อเจอเพื่อนให้ทักทายกัน กฎข้อที่ห้า ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย เช่นการพูดจาสุภาพ และการแต่งกายเรียบร้อย กฎข้อที่หก ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ เช่นการให้อาหารไก่ กฎข้อที่เจ็ด ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ด้วยการเชื่อฟังคำสอนของอาจารย์ และภาระงานที่ได้รับมอบหมาย กฎข้อที่แปด ลูกเสือมีใจร่าเริงไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เช่นการแก้ศูนย์รอมผกฎข้อที่เก้า ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ เช่นการเก็บออมเงินที่เหลือจากโรงเรียน กฎข้อที่สิบ ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ เช่นการพูดจาสุภาพเมื่อเจอหน้ากัน สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง เด็กหญิงณัฐธิดาน้ำรอบเลขที่ ยี่สิบหก สอง เด็กหญิงสุพัชยาอุดมเลขที่ ยี่สิบแปด สาม เด็กหญิงณภัสสรเพชรร่วงเลขที่ สามสิบ สี่ เด็กหญิงพิชยาภาหนูสิริเลขที่ สามสิบสี่ ห้า เด็กหญิงปณิดาจองบุญทิพย์เลขที่ สามสิบหก